เครื่อง Epson เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ หรือ พวกที่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ที่มันมีตัว ขับตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ชุดนี้ บางท่านนะครับ ลูกค้าบางท่านเจออาการที่ว่า สั่งปริ้นแล้วมันดึงกระดาษมาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ กระดาษมันจะโผล่มานิดนึง ปลายปลายกระดาษจะโผล่มาตรงนี้ครับ ติดอยู่ตรงนี้ไม่ดึงต่อนะครับ ก็คือชุดนี้ไม่ทำงานนะครับ อาการนี้ก็คือคือเกิดจากชุดเฟืองนะครับ ชุดเฟืองที่นะครับ เฟืองตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ เฟืองตัวนี้ เฟืองตัวนี้มันจะมา ขับกับตัวนี้นะครับ ไม่ทำงาน สาเหตุที่ไม่ทำงานก็คือเกิดจากเนี่ยครับ ชุดเฟืองชุดใหญ่ เรารื้อชุดนี้ออกนะครับ ตัวนี้ก็คือชุดที่ ใส่กับกล่องกากหมึกนะครับ รื้อออก แล้วก็ถอดฝาครอบ เฟืองตัวนี้ออกนะครับ จะเห็นชุดเฟืองชุดนี้นะครับ มันมีตัวหนึ่งที่มันแตกนะครับ ปัญหาก็คือแกนมันแตกเลยครับ แกนขับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเฟือง ขับชุดนี้เลยครับ นี่ เป็นเฟือง ควบคุมสำหรับควบคุมชุดนี้เลย หักนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ อยู่จุดนี้ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ จุดนี้ ก็คือถ้าหักแบบนี้คือจบครับ จบเลย เพราะว่า เดือยตัวนี้มันอยู่กับโครงของเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แล้วลูกค้าหลายท่านเห็นว่าไอ ชุดนี้ไม่ทำงานแล้วสั่งชุดนี้ไปเปลี่ยน ก็คือเราต้องเช็คก่อนนะครับ วิธีเช็คง่ายๆก็คือถอดชุดนี้ออก ถอดชุดนี้ออกแล้วก็สั่งปริ้น สั่งปริ้นดูว่า พอ ลูกยางดึงกระดาษตัวนี้ มันดึงกระดาษขึ้นมามันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วเฟืองตัวนี้มันจะทำงานต่อไหมนะครับ แต่ถ้าเฟืองตัวนี้ทำงานต่อปกตินะครับ ก็แปลว่าชุดนี้ไม่เสีย เสียชุดนี้ แต่ถ้า เครื่องสั่งปริ้น ดึง ลูกยางตัวนี้ดึงกระดาษขึ้นมาแล้ว กระดาษหยุดอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเฟืองตัวนี้ไม่ทำงานอะไรเลย ไม่หมุนอะไรเลย ก็แปลว่ามีปัญหาที่ ชุดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเช็คดูนะครับ แต่ถ้าเจอแบบผมก็คือจบเลย ไปต่อไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็คือต้องแจ้งลูกค้าแล้วก็คืนเครื่องนะครับ โอเคครับ อาการนี้ก็ เห็นหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ อะไรตัวนี้ลองเช็คดูก่อนนะครับว่า มันเป็นที่จุดนี้หรือว่าลูกยาง ตัวนี้มันเสื่อม โอเคครับ วิธีเช็คก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ